สวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญาบอนสีใน EP ลูกไม้กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท EP ที่ 156 ก็ตู้นี้นะครับที่บอกว่าจะจำหน่ายเราก็ได้ดึงออกไปจำหน่าย 3 EP แล้วนะครับ ก็คือจะเหลือบางๆนะครับ ทยอยดึงออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ส่วนในนี้ก็เป็นตู้ถัดไปนะครับ ที่เราจะนำจำหน่าย ส่วนใหญ่ก็เป็นตู้นี้จะเป็นโทนแดงๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรอเลือกพร้อมกันนะครับใน EP ถัดไป ขอชี้แจงนะครับ เรื่องค่าจัดส่งค่าจัดส่งแบบเหมาๆกี่กระถางก็ได้ กรณีโอนค่าจัดส่ง 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง ค่าจัดส่ง 70 บาท เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้วแพ็คใส่กล่องกระดาษ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย ระยะเวลาในการจัดส่งใช้เวลาประมาณนะครับ 2-4 วัน ภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วัน ภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก ใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ส่วนภาคใต้จะใช้เวลาประมาณ 2-4 วันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ไปรษณีย์ทำการนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเลือกซื้อบอนสีใน EP นี้นะครับจำ EP ด้วยนะครับ EP ที่ 156 ถ้าหากจำ EP ผิดนะครับ แต่ละหมายเลขที่ท่านเลือกมานะครับ จะเป็นคนละต้นกับที่นำเสนอในคลิปนี้ เดี๋ยวจะได้ไม้ไม่ตรงนะครับ รบกวนเช็ค EP ให้เรียบร้อย แล้วก็จดหมายเลข เตรียมปากกาจดหมายเลขนะครับ จดสำรองไว้สัก 3 หรือ 4 หมายเลขครับเป็นสำรอง เนื่องจากว่าบางทีมีลูกค้าท่านอื่นรับลูกไม้ไปก่อนนะครับ ท่านจะได้ไม่เสียเวลาโทรหลายรอบ และก็ถ้ายิ่งช้านะครับ ยิ่งไม่ทันกับลูกค้าท่านอื่นที่เลือกเข้ามา ก็เลือกรอบเดียวนะครับ จะได้เร็วๆแล้วก็ได้ตามที่ต้องการสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนเริ่มทำการนำเสนอต้นที่1นะครับ ขอแนะนำสำหรับลูกค้าที่ได้รับบอนสีแล้วนะครับ ให้ทำการแกะกล่องเอาน้องออกมารับแสงก่อนนะครับ แต่อย่าเพิ่งแกะแก้วที่ครอบออก ให้ทำการแกะแก้วที่ครอบออก หลังจาก6 โมงเย็นเพื่อให้น้องไม่เหี่ยวเฉาและเจริญเติบโตได้อย่างดีไม่ชะงักนะครับ เมื่อทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบแล้วนะครับให้นำกระถางไปแช่น้ำครึ่งกระถาง เพื่อให้น้องเขาได้ดูดน้องและวัสดุของปลูกของน้องได้ดูดซับน้ำอย่างเต็มที่ เนื่องจากว่าในการจัดส่ง น้องอาจจะมีการขาดน้ำบ้าง อาจจะหลายวันนะครับ สำหรับบอนสีนะครับ ถ้าเอาออกมา โดนแสงนะครับ ถูกเวลานะครับเขาก็จะไม่เหี่ยวเฉาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับ เราก็ออกมาตั้งแต่เช้ามาวางไว้ตรงนี้ ตอนบ่ายๆก็มีแดดนะครับ แดดแบบนี้แต่ว่าอยู่ใต้สแลนนะครับ น้องเขาก็ไม่ได้เหี่ยวเฉาหรือใบตกแต่อย่างใดนะครับ ถ้าออกตอนเย็นได้ยิ่งจะดีนะครับ ก็จะแทบไม่เหี่ยวเฉาให้เห็นเลย การย้ายบอนสีออกไปปลูกวางในพื้นที่อื่น แนะนำให้ย้ายตอนเย็น เพื่อให้น้องเขาไม่เหี่ยวเฉานะครับ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ ลูกไม้โทนสีแดงนะครับ โทนสีแดง กระถางที่หนึ่งครับ ลูกไม้กระถางที่สองครับ โทนสีแดงนะครับ มีกระดูกเข้มนะครับ ใบ มีสีขาว กระดูกสีเขียว ต้นนี้กระถางนี้มีหลายสีในต้นเดียวกันในกระถางเดียวกัน กระถางที่สองครับ กระถางที่สาม ก็เป็นลักษณะของกัดสีแบบแดงๆแบบนี้นะครับหนึ่งต้นแล้วก็ เป็นจุดแบบนี้อีกหนึ่งต้น สำหรับต้นนี้ กระถางที่สามครับ กระถางที่สี่ครับ เข้มๆกันนะ แบบนี้ สีขาว เขียวแล้วก็ กัดสีออกชมพูนะครับ กระดูกออกชมพูพื้นใบสีเขียวอ่อนกระถางที่สี่ครับ กระถางที่ห้าครับ พื้นใบสีแดง ต้นนี้กัดสีกัดจุด สีขาว กระดูกเข้มสีดำ ก้านใบ สีแดง สีแดงเกือบทุกต้นนะครับ กระถางนี้กระถางที่ห้าครับ กระถางนี้กระถางที่หกครับ ใบสีเขียวกัด จุดสีแดงนะครับ กระดูกสีเขียวออก แล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับหนึ่งต้น พื้นใบสีแดงนะครับ กัดออกมาสีแดงนะครับกัดสีชมพู แล้วก็มีต้นเล็กๆอีก กระถางที่หกครับ กระถางที่เจ็ดครับใครชอบสีอ่อนๆนะครับโทนอ่อนๆก็สีนี้เลยนะครับสีหวานๆ กัดสีชมพูครับ จุดสีขาว กระดูกสีเขียว ก้านใบสีแดง ส่วนตัวนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งพื้นใบกัดสีชมพู จุดสีขาว กระดูกเขียวชัดนะครับ แล้วก็ ก้านใบสีเขียว กระถางที่7ครับ กระถางที่8นะครับ ชัดๆอยู่3ต้นนะครับ คาดว่าจะกัดสีแดงทั้งใบนะครับ ใบนี้สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้กระดูกชัด จุดสีขาวพื้น แดงอ่อนๆนะครับ น้ำตาลแดงอมน้ำตาล ไม่เข้มมาก แล้วก็ต้นนี้นะครับพื้นใบสีขาว กระดูกสีขาวนะครับ ขอบกัดขอบสีเขียว กระถางที่8ครับ กระถางที่9ครับ ลูกไม้35 บาท 3 กระถาง100 บาท จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย จัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว ใครชอบต้นไหนนะครับจดเตรียมกระดาษปากกามาจดนะครับ จดลำดับจด EP ไว้ด้วยนะครับ ด้านบนขวามือ EP นี้คือชุดที่นะครับ ชุดที่155 ลูกไม้แต่ละชุดนะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่ละกระถางจะสีสันไม่เหมือนกัน ให้ท่านจดชุดให้ถูก จด EP ให้ถูก แล้วก็จดลำดับกระถางนะครับแต่ลำดับกระถางก็คือ เลขที่อยู่ตรงนี้นะครับ เลข9เลือกได้แล้วก็สำรองไว้ด้วยนะครับ 2-4 ต้น แต่ท่านเห็นนะมัน ดูทีหลังเพื่อนนะดูช้าก็ต้องสำรองไว้เยอะนิดนึง เนื่องจากว่าอาจจะมีคนรับไปก่อน ท่านอาจจะไม่ทันในส่วนต้นที่ท่านต้องการนะครับ ยังไงก็จดเผื่อไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องกลับไปดูอีกรอบนึง บางทีก็หาคลิปไม่เจอนะครับสำหรับใครที่ต้องการ สั่งซื้อนะครับ เบอร์โทรด้านล่างขวามือนะครับ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ด้วยกันเบอร์นี้หรือแอดไลน์ด้วยหมายเลขนี้นะครับ กระถางที่9ครับ กระถางที่10ครับ ออกอมชมพูนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใบนี้อมชมพูนะครับ ใบนี้ พื้นกัดพื้นใบสีขาว เส้นกระดูกสีเขียวนะครับ มีพื้นชมพู กัดเส้นกระดูกสีขาวครับมีทั้งหมด2ต้นด้วยกันในกระถางนี้ กระถางที่10ครับ กระถางที่11ครับ มีหลายต้นเช่นกันนะครับ ในกระถางนี้ ตอนแรกก็อยากปลูกโทนสีเดียวกันนะครับ แต่ตอนแรกที่เราเห็นมันต้นเล็กๆ พอมีสีแดงนิดนึงเราก็จะปลูกรวมกันมีสีขาวเหมือนจะมีขาวทั้งหมดเราก็ปลูกรวมกัน แต่เมื่อโตขึ้นมานะครับ มันก็ ไม่ได้เหมือนที่เราคิดนะครับ บางต้นก็สีแดงเร็วขึ้น บางต้นก็เขียวก็เขียวเลย บางต้น ออกเขียวนิดๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พยายามปลูกเป็นโทนสีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้โทนสีเดียวกันนะครับ เพราะน้องเขาจะกัดสีตอนโต บางต้นกัดสีมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ก็กัดแค่นิดเดียวอยู่อย่างนั้นนะครับ กระถางนี้กระถางที่11ครับ ชุดนี้จะสี เม็ดสีชัดนิดนึงนะครับ กระถางที่12ครับ ก็จะ มีหลายๆต้นแบบนี้นะครับ ลองเลือกดูนะครับว่าชอบสีไหนยังไง เดี๋ยวพ่อค้าก็จะหมุนให้ดูเรื่อยๆ แต่ละต้นแต่ละสี กระถางที่12ครับ ลูกไม้กระถางที่13ครับ วันนี้มีแต่ฟอร์มใหญ่ๆนะครับเอื้อมสุดมือนะครับ สำหรับลูกไม้นะครับหรือว่ากระถางเล็กๆแบบนี้ ไม่ควรขังน้ำเกิน1เซนติเมตรนะครับประมาณ2เส้นนี้ครับ2เส้นที่อยู่ก้นกระถางนี้นะครับ1เซนติเมตรก็ประมาณนี้แต่ถ้าพื้นที่ไหนนะครับ ไม่สามารถปรับให้เท่ากันได้ก็ พยายามไม่ให้สูงมากเกินไปเนื่องจากว่าถ้าสูงมากเกินไป ดินในกระถางจะเป็นตะไคร่สีเขียวนะครับ กระถางนี้กระถางที่13ครับกระถางที่14ครับ ในกรณีที่เราปรับพื้น สำหรับวางนะครับในกรณีที่มีผ้าใบ วางแล้วก็ขังน้ำไว้นะครับ การปรับพื้นที่ง่ายที่สุดคือการซื้อทรายนะครับ ส่วนใหญ่ในร้านวัสดุก่อสร้างเขาจะมีขายเป็นกระสอบปุ๋ยนะครับ การปรับพื้นด้วยทรายจะเป็นการปรับที่เกลี่ยได้ง่ายที่สุด เพราะทรายเม็ดเล็กแล้วก็สามารถ เอาไม้หรืออะไรที่มันมีความตรงนะครับมากวาด ให้เป็นแนวเรียบนะครับแล้วเขาก็จะมีเส้นตรง และความคุณสมบัติของทรายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเก็บความเย็นนะครับ ให้บอนสีเรามีความ เย็นในพอดีความ เย็นในอุณหภูมิที่พอดีนะครับในกรณีที่เป็นหน้าร้อน กระถางนี้กระถางที่14ครับ กระถางที่15ครับลูกไม้35 บาท3กระถาง100 บาทกระถางที่15สนใจนะครับดู EP ด้านบนแล้วก็จดหมายเลขได้เลยนะครับแล้วก็โทรมาแจ้งที่ 0876115169 ลูกไม้กระถางที่15ครับ การใช้ทรายในการปรับดินสำหรับให้น้ำนะครับเสมอกันทุกที่ ก็จะทำได้ง่าย เมื่อเราลองใส่น้ำลงไปแล้ว น้ำบริเวณไหนไม่เท่ากับเพื่อนครับก็สามารถรื้อออกแล้วก็กวาด พื้นให้เสมอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนเอาดินทั่วไปมาวางนะครับดินทั่วไปมาวางบางครั้งเป็นดินเหนียว เวลาที่เราต้องการปรับพื้นอีกรอบนึงก็ต้องใช้แรง ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะไปด้วยกันเป็นก้อนนะ แต่ทรายนี่ก็มีเม็ดเล็กนะครับ เรากวาดไปบางส่วนเขาก็จะไปแค่เท่านั้น กระถางนี้กระถางที่15ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับ ทรายก่อสร้างนะครับในกรณีที่ เราไม่ต้องการที่จะรองน้ำนะครับ เพราะกลัวยุงลายหรือกลัวหลายๆอย่างนะครับ เราก็สามารถใช้ทรายก่อสร้างมารองที่พื้นแล้วก็ทำการเอากระถางตั้ง เขาก็จะให้ความชุ่มชื้นกับบอนสีของเราได้เช่นกัน บอนสีของเราก็จะสวยงามเช่นกันแล้วถ้ารากกระทุกทะลุกระถาง เขาก็สามารถชอนไชลงไปใน ทรายที่เรามาลองครับ เวลาเรายกขึ้นรากก็จะไม่ขาดเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็ขาดไม่เยอะเท่ากับวางบนพื้นดิน ก็ทำให้เวลาเราเปลี่ยนกระถางหรืออัพไซส์กระถาง ต้นไม้ไม่ชะงักนะครับกระถางที่16ครับ กระถางนี้กระถางที่17ครับ สีสันให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าก็จะอธิบาย วิธีการ ดูแลไปเรื่อยๆนะครับกระถางที่17ครับ ความละเอียดของใบก้ามปูถ้าได้ประมาณนี้จะสวยงามนะครับ เวลาที่เขา โดนน้ำนะครับการรดน้ำ นานๆไปเขาก็จะยุบลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าละเอียดประมาณนี้ก็จะยุบช้านิดนึง กระถางนี้กระถางที่17ครับ ลูกไม้กระถางที่18ครับ ทำไมต้องให้ดินใบก้ามปูมีความละเอียดนะครับ เนื่องจากว่ารากของเขาที่ชอนไชไปนะครับถ้าเป็นใบใหญ่ๆเลย เขาจะไม่แนบชิดติดกันรากของเขาก็ไม่รู้จะไปดูดอาหารมาจากส่วนไหนนะครับเนื่องจาก ชอนไชรากไปตรงไหนก็เป็นโพรงอากาศโพรงอากาศจะเยอะเกิน แต่ถ้าเป็นดินที่มีความละเอียดประมาณนี้นะครับเขาก็สามารถ ชอนไชไปแล้วก็ได้อาหารไปด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ กระถางนี้กระถางที่18ครับ กระถางที่19ครับ จุดขาวๆนะ ใหญ่ๆกระดูก ถือว่าชัดนะครับกระดูกต้นนี้ กระดูกสีขาวกระดูกชัด เส้นกระดูกก็ชัดพื้นใบก็กัด สีต่างกันชัดเจน การออกสีแดงนะครับแดงดำ ส่วนใบนี้ก็ พื้นสีเขียวนะครับ กัดสีสีเขียวก็มีกัดสีจุดสีแดงมาอีกนิดๆนะครับ ยังไม่เต็มที่นะครับจากดูจากที่นี่แล้วก็ยังไม่เต็มที่ ลูกไม้กระถางที่ 19 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 20 ครับ ไม้แต่ละต้นก็จะสีไม่เหมือนกันจุดไม่เหมือนกันนะครับ กระถางที่ 21 ครับ ใบก้ามปูนะครับ ถ้าอยากให้ปลอดเชื้อปลอดสารนะครับ หลังจากที่ตากเรียบร้อยแล้วทำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการใส่ กระสอบหรืออะไรก็ได้นะครับ มาแช่ไว้ในน้ำ หาอิฐหรืออะไรกดทับไว้นะครับ ให้น้องก็จมน้ำอยู่ประมาณสัก1 วัน เพื่อให้ไข่แมลงครับ หรือแมลงที่อยู่ในใบเขาได้ตายไปก่อนนะครับ กำจัดเขาด้วยวิธีนี้ก่อนแล้วบอนสีของเราจะสวยงาม แนะนำนะครับ ถ้าใครมีตู้บอนสี ถ้ารุ่นเล็กก็ให้อยู่รุ่นเล็กนะครับ รุ่นใหญ่ให้อยู่รุ่นใหญ่ เนื่องจากว่า รุ่นใหญ่จะมีเพลี้ยมีอะไรศัตรูพืชค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ารุ่นเล็กไปผสมอยู่กับรุ่นใหญ่ แล้วก็ นำรุ่นใหญ่ออกไปโชว์ด้านนอก เพลี้ยหรือแมลงศัตรูพืชก็จะอยู่ด้านในนะครับ จะไม่ถูกเวียนไม่ถูกฆ่าไม่ถูกทำลายนะครับ เป็นที่พักของแมลงนะครับ ก็จะเป็นอันตรายกับบอนสีของเรา กระถางนี้กระถางที่ 21 ครับ กระถางที่ 22 ครับ หากใครนะครับที่สามารถล้างตู้ได้บ่อยๆ ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าล้างตู้ไม่ได้ก็ มีไม้ใหม่มาหรืออะไรมาก็ ที่เป็นไม้อายุเท่าๆกันก็ควรเวียนล้างไปทีละตู้นะครับ แต่ถ้ามีไม้สวนใหม่มาก็แนะนำให้ แช่น้ำก่อนนะครับ หรือจะแช่น้ำให้มิดขอบกระถางก็ได้เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าแมลงหรือจะ นำยาฆ่าแมลงมา จุ่มไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสกัดไม่ให้มี แมลงหรือศัตรูพืชจากสวนอื่นมาในสวนเรา กระถางที่ 22 ครับ กระถางนี้กระถางที่ 23 ครับ สีออกหวานๆนะครับ ลูกไม้ชุดนี้สีออกหวานๆไม่เข้มเท่าไหร่ โทนแดงก็ต้องรอตู้ถัดไปนะครับโทนแดง ตู้นี้ก็ออกสีค่อนข้างจะขาวๆหวานๆนิดนึง กระถางนี้กระถางที่ 23 ครับ กระถางที่ 24 ครับ ลูกไม้นะครับ ขนาดที่สามารถย้ายบ้านได้แบบพอดีก็คือ ไซส์ประมาณนี้ ย้ายบ้านแล้วไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ สามารถ ปลูกไว้อย่างนี้ได้เลย เนื่องจากว่าเขามีฟอร์มที่เตี้ยอยู่ เดี๋ยวใบใหม่ขึ้นมาเขาก็จะ ค่อยๆทยอยสูงขึ้นมาเอง แต่เขาก็จะไม่สูงมาก แต่ถ้า เราได้บอนสีที่มีความสูงไปนะครับ ใบใหม่ขึ้นมาหลอดใหม่ขึ้นมาเขาก็จะสูงตาม ทำให้มองแล้วไม่ค่อยสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าข้างล่าง เห็นลำต้นข้างบนถึงจะเห็นใบ กระถางที่ 24 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 25 ครับ ถ้าย้ายบ้านไซส์ขนาดนี้นะครับ ใบเขาจะไม่ตกเลย แล้วก็ปลูกไป เขาก็จะเตี้ยนะครับ แต่ถ้าได้ไม้ยืดๆไปเขาก็จะทรงไม่สวยนะครับ ต้องฟอร์มเตี้ยๆไปก่อน กระถางที่25ครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ ต้นนี้จะมีทรงแปลกๆนิดนึงครับ จะมี สองหางนะครับ ปลายใบนะครับ จะมีสองใบเนี่ยสองหางนะครับ กระดูกเขียวเข้มนะครับ กัดพื้นกัดสีชมพู ก็แทบจะทุกใบนะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นไม้ แปลกอีกชนิดหนึ่งไม้แปลกอีกตัวหนึ่งนะครับ กระถางที่26ครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ สำหรับใครที่ได้ใบก้ามปูมาแล้วครับ เป็นใบก้ามปูใหม่ๆนะครับตากแดดไว้แล้วกรอบ ทำให้ละเอียดแล้วก็นำมาแช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้1คืน แล้วก็เทน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็แช่ใหม่ จนน้ำสีเหลืองของเขาหายไปนะครับ เมื่อนำมาปลูกน้ำจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ กระถางนี้กระถางที่27ครับ กระถางที่28ครับ เป็นลูกไม้บอนกาบนะกระถางนี้มีทั้งหมด2ต้น กระถางนี้กระถางที่29ขอคนรับได้นะครับ กระถางนี้โดนน้องหนอนนะครับ แทะไปนะครับ พ่อค้าก็เพิ่งไปเจอนะครับเนื่องจากว่าไปเปิดตู้ดู เพื่อที่จะนำมาแบ่งปันก็เจอน้องเขาโดนแทะไปนิดนึงนะครับ ก็ยังคงความสวยอยู่เหมือนเดิม กระถางที่29ครับ บอนกาบกระถางที่30ครับ มีทั้งหมด2ต้นในกระถางนี้นะครับ3ต้นนะครับไม่ใช่2ต้น กระถางนี้มีทั้งหมด3ต้น มาต่อกันที่บอนกาบกระถางที่31ครับ สีสันประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด2ต้น ในกระถางนี้นะครับ กระถางที่31ครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับ มี2ต้นใหญ่นะครับ กับ1หน่อเล็กนะครับ บอนกาบจะแทงหน่อขึ้นมาเร็วนะครับ ก็สังเกตว่าต้นนี้นะครับหน่อนะครับ ก็จะคล้ายๆกับต้นนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ ตัวนี้แยกอีกต้นหนึ่งนะครับ กระถางที่32ครับ กระถางที่33ครับ2ต้นใหญ่กับ1ต้นเล็กนะครับต้นนี้ยังไม่มีหน่อ กระถางที่34ครับมีทั้งหมด2ต้นใน1กระถางนะครับ กระถางนี้2ต้นนะครับ กัดแบบนี้ก็มีนะครับบอนกาบ ทำแบบนี้นะครับ กระถางที่34ครับ กระถางที่35ครับ กระถางที่36ครับ ลูกไม้กระถางที่37ลูกไม้ราคา35 บาท3กระถาง100 บาท ท่านสนใจนะครับ จด EP ด้านบนนะครับ กระถางที่37นะครับ จดไปเรื่อยๆนะครับ หากท่านพอใจแล้วก็สามารถที่มาจองที่เรานะครับ 0876115169 มีทั้งแบบโอนและเก็บเงินปลายทาง เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะครับ กระถางที่37ครับ ลูกไม้กระถางที่38ครับ ลูกไม้กระถางที่39ครับ เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะครับ ในการติดต่อสื่อสารในการติดตามพัสดุเป็นไปได้อย่าง ง่ายนะเนื่องจากไปรษณีย์ไทยนะครับ มีสาขาทั่วประเทศและมีสาขาที่ แน่นอนและชัดเจนนะครับ สำหรับขนส่งอื่นนะครับ บางครั้งก็ปิดใหม่ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ โทรเข้าส่วนกลางรอสายเป็นเวลานานนะครับ และบางครั้งก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย เราจึงเลือกไปรษณีย์ไทยเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ขนส่งได้รวดเร็วที่สุด กระถางนี้กระถางที่39ครับ กระถางที่40ครับ แต่ในพื้นที่ไหนนะครับไปรษณีย์ ไม่ได้รับความสะดวกจากไปรษณีย์จะสามารถส่งแฟกซ์ก็ได้นะครับ เราสามารถ มีให้เลือกได้สองขนส่ง แต่ถ้าไม่ได้เลือกขนส่งมานะครับ เราขอ อนุญาตส่งกับไปรษณีย์นะครับ กระถางที่40ครับ กระถางที่41ครับ ลูกไม้แต่ละต้นนะครับ แต่ละ แม่พันธุ์ ก็จะสีสันไม่เหมือนกันนะครับลองเลือกดูนะครับ แม้แต่ต้นเดียวกันฝักเดียวกัน ก็มี มากมายนะครับ สีสันมากมายแต่ก็คล้ายๆกัน กระถางที่41ครับ กระถางที่42ครับ กระถางที่43ครับ กระถางที่44ครับ กระถางที่45ครับ กระถางที่46ครับ สีแดงเข้มๆเลยนะครับ กระดูกก็ ดำ ดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าสี ของใบเข้มนะครับ กระถางที่46ครับ กระถางที่47ครับ กระถางที่48ครับ ลูกไม้กระถางที่49ครับ ลูกไม้กระถางที่50ครับ ลูกไม้กระถางที่51ครับ ลูกไม้กระถางที่52ลูกไม้กระถางที่53ลูกไม้กระถางที่54ลูกไม้กระถางที่55ลูกไม้กระถางที่56ลูกไม้กระถางที่57ลูกไม้กระถางที่58ลูกไม้ราคา35 บาท3กระถาง100 บาท กระถางที่58ครับ ลูกไม้กระถางที่59ลูกค้าใหม่สนใจนะครับดู EP ด้านบนมุม บนขวามือ แล้วก็จดหมายเลขนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ทำการโทรมาสั่งเราที่เบอร์ 0876115169 หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะครับ กระถางที่59ครับ ลูกไม้กระถางที่60ครับ โปรโมชั่นนะครับ ซื้อ9ต้นแถม1ต้น15ต้นแถม2ต้น21ต้นแถม3ต้นนะครับ กระถางที่60ครับ ลูกไม้กระถางที่61ครับ หากใครที่สนใจนะครับสำรองไว้ด้วยนะครับสัก1 ถึง 3กระถางนะครับบางครั้งก็จะมีคนเลือกไปก่อนท่านนะครับ กระถางที่61ครับ ลูกไม้กระถางที่62ครับ กระถางที่63ครับ ลูกไม้กระถางที่64ครับ กระถางที่65ครับ กระถางที่66ครับ สนใจโทรมาที่ 0876115169นะครับเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางเลย กระถางที่66ครับลูกไม้กระถางที่67ครับ ลูกไม้กระถางที่68ครับ ลูกไม้กระถางที่69ครับ ลูกไม้คือไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับซึ่ง กระถางนี้กระถางที่ 70 ครับ กระถางที่ 71 ครับ เขียวนะครับ กัดเข้มออกมา กัดสีออกมาก็เป็นโทนแดงช้ำๆนะครับ แดงเข้มๆ แต่ว่ากัดยังไม่เยอะนะครับ ตัวนี้กระถางที่ 71 ครับ เรามาปิดท้ายกันที่กระถางที่ 72 ครับ ความกอพุ่มๆเตี้ยๆแบบนี้นำไปปลูกนะครับ เขาจะฟื้นตัวเร็ว แต่ถ้าเริ่มใบเริ่มก้านยาวแล้วเขาก็จะมีการเหี่ยวเฉาใบอ่อนลงไปนิดนึงนะครับ เมื่อโดนน้ำแล้วเขาก็จะฟื้นกลับขึ้นมา บางครั้งอาจจะฟื้น 100% บางครั้งอาจจะฟื้นแค่ 90% หรือ 80% นะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไม้นะครับ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของไม้ที่จะสามารถคืนฟอร์มเดิมได้หรือเปล่า กระถางนี้กระถางที่ 72 ครับ กระถางสุดท้าย สำหรับ EP ที่ 156 วันนี้ก็ขอนะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมภาพรวมๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ